Redmi A สาม วางจำหน่ายแล้ว สมาร์ทโฟนราคาประหยัดสัมผัสลื่นไหล เริ่มต้นเพียงแค่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
Xiaomi วางจำหน่ายโทรศัพท์มือถือ Redmi A สาม สมาร์ทโฟนราคาสบายกระเป๋าที่โดดเด่นในทุกสัมผัส ในราคาเริ่มต้นเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ในทางด้านของเว็บไซต์อย่างเงี้ยนะครับ ทางร้านค้าออนไลน์นะครับ Redmi A สาม รุ่น แรม สาม กิกะ ความจำ หกสิบสี่ จะอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท และรุ่น แรม สี่ กิกะ ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ พิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อนะครับในช่วงวันที่ แปด มีนาถึง สามสิบ เมษายนนะครับ รับฟรี Redmi A สาม Gift Box นะครับ อันนี้คืออ่านตามเนาะ ไม่ได้ตั้งใจจะ พี อาร์ โปรโมชั่นอะไรของมือถือรุ่นนี้นะครับ อีกอย่างนึงเห็นเห็นราคาน่าสนใจแหละ ก็เลยอยากจะมาอัปเดตในเรื่องของสเปคกันด้วยนะ อันดับแรกนะครับ Redmi A สาม เขาสามารถที่จะบันทึกวิดีโอนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ในโซเชียลเนี่ยความละเอียดสูงนะครับ ในเรื่องของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ เอช ดี Plus ขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ดหนึ่ง นิ้วนะครับ refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อในเรื่องของการใช้งานนะครับ กระจกเป็น Gorilla Glass สาม นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการป้องกันการในเรื่องของสายตาก็คือ ดี ซี Dimming ปรับปรุงในเรื่องของแสงสีฟ้านะครับ Redmi A สาม ใช้งานได้ค่อนข้างดี อันแรกก็คือจอใหญ่แล้ว อันที่สองก็คือในเรื่องของการเสพคอนเทนต์นะ และในเรื่องของกล้องนะครับ เลนส์หลักความละเอียด แปด ล้านพิกเซลครับ พอร์ต ยู เอส บี ยู เอส บี Type C ครับ ดูฟัง สามจุดห้า มิลก็มีมาให้ด้วย แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ชิปเซ็ต MediaTek Helio จี สามสิบหก นะครับ Octa Core ในส่วนของที่วางจำหน่ายก็อย่างที่เกริ่นไว้เนาะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ในรุ่นของแรม สาม กิกะ ความจำ หกสิบสี่ ก็ถือว่าเป็นมือถือเริ่มต้นแหละ เรียกได้ว่าเริ่มต้น ดีไซน์ก็เหมือนเรือธงนิดนึงนะ กล้องหลังมันแบบวงกลมวงกลมอะไรอย่างนี้นะครับ ดีไซน์แบบเออดูดูแพงขึ้นอะไรอย่างนี้นะ แต่หน้าจอก็ใหญ่ด้วยนะครับ เหมาะการใช้งานทั่วไปนะ เล่นเกมฟาร์มนะครับ ก็สามารถทำได้ หรือเกมแบบที่แบบกราฟิกไม่เยอะเงี้ยครับ แล้วก็เล่นในส่วนของ Instagram ไอ จี Facebook ไลน์ นะครับ แอปธนาคารเหมาะมาก นี่คืออีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่แนะนำสำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย